หากคอลูกหนังหลายคนครับ มองย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันสิบเก้า ณ เวลานั้นได้มีดีลการซื้อขายดีลหนึ่งที่หลายคนนั้นต่างประหลาดใจ และต่างก็รอจับตาดูว่าดีลดังกล่าวนั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ โดยดีลที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั้นก็คือดีลของเจาเฟลิกซ์ครับ wonderkid จากโปรตุเกสที่ย้ายจากเบนฟิกา มาค้าแข่งกับทางตราหมีแอตเลติโกมาดริดโดยค่าตัวที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร แต่ทว่าครับจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ดูเหมือนจะได้คำตอบแล้วครับว่าเฟลิกซ์นั้นดูจะล้มเหลวกับทางตราหมี อย่างไรก็ตามณปัจจุบันเฟลิกซ์นั้นเขายังเหลือสัญญากับทางแอตเลติโกมาดริดอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ดูเหมือนว่าอนาคตของตัวนักเตะนั้นเริ่มเกิดความไม่แน่นอน หลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับทางสโมสรแอตมาดริดได้ทำการตัดสินใจมอบเบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ดคืนให้กับอองตวนกริสมัน แถมยังส่งเจ้าหนูเฟลิกซ์ที่เพิ่งกลับมาจากสัญญายืมตัวจากเชลซี ลงไปซ้อมกับทีมเยาวชนอีกด้วย แล้วพอหลังจากที่มีข่าวดังกล่าวออกมาครับแข้งชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ก็เริ่มจะถูกนำชื่อนั้นไปเชื่อมโยงกับสโมสรใหญ่ๆหลายสโมสร อาทิเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปารีสแซงต์แชร์กแมง แอสตันวิลล่า แต่ถึงอย่างนั้นดีลทั้งหมดก็ดูเหมือนไม่ได้มีความคืบหน้ามากนัก แล้ววันอังคารที่ผ่านมาครับทางด้านของเฟลิกซ์ก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อครับว่า ผมนั้นอยากจะเล่นให้กับบาร์เซโลนามากที่สุด เพราะนั่นเป็นความฝันส่วนตัวตั้งแต่วัยเด็กของผม บาร์เซโลนาคือสโมสรอันดับหนึ่งในใจผมตลอดกาล และหากการย้ายทีมนั้นเกิดขึ้น ความฝันของผมมันก็จะกลายเป็นจริง แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าทางเฟลิกซ์จะมีการหยอดคำหวานและกล่าวผ่านสื่อออกมาขนาดนี้ครับ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าดีลดังกล่าวจะสามารถเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย ซึ่งถึงแม้ว่าทางแอตมาดริดจะอยากขายนักเตะออกไป แต่พวกเขาก็ต้องคาดหวังราคาที่ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งกระแสข่าวดังกล่าวที่ออกมา ก็ดูเหมือนจะตรงกับนักข่าว tier หนึ่งอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน เขาก็ได้ออกมาทวิตข้อความถึงเรื่องนี้ว่า เป็นเรื่องยากมากที่ดีลดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะสถานการณ์ทางด้านการเงินของบาร์เซโลนานั่นเองแหละครับ